อยู่ติดดินไม่ยึดติดกับคำว่านางเอก นุ่น ศิรพันธ์ หวังบั้นปลายชีวิตอยู่บ้านพักคนชรา นางเอกคนเก่งอย่าง นุ่น ศิรพันธ์ วัฒนจินดา ต้องเรียกว่านางเอกสายอีโค รักธรรมชาติ และมีความเป็นอยู่เรียบง่าย นางเอกรักโลกผู้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และไม่มีคำว่าฟุ้งเฟ้อ ใช้ชีวิตในแบบฉบับของตัวเอง ทั้งไม่ยึดติดกับคำว่านางเอก ใช้ชีวิตเรียบง่ายจนน่าเอ็นดู นางเอกคนนี้เอง ที่แม้ชุดแต่งงานยังใช้ชุดมือสองมาใส่ในงานได้อย่างสวยงาม ล่าสุดเจ้าตัวบุกสวนเพื่อดูงาน เพราะอยากจะเป็นชาวสวนชาวไร่กับเขาบ้างแล้ว ส่วนท็อป พิพัฒน์ อภิรักษ์ธนากร สามีก็ไม่ได้แตกต่าง มาสายธรรมชาติเช่นเดียวกัน ง่ายๆสบายๆ น่าจะเป็นนางเอกชาวสวนที่สวยและเก่งคนหนึ่งในวงการบันเทิงเลยจ้า เห็นเข้าสวนไปดูมะนาว เก็บผักไปดูชีวิตชาวสวน เร็วๆนี้จะได้เห็นนุ่นและท็อปปลูกผักกินเองกัน ดูแล้วสบายตาเข้าถึงธรรมชาติ สวยและการแสดงขั้นเทพอีกต่างหาก ไว้รอกินผักปลอดสารจากนางเอกนุ่นกันจ้า ความตั้งใจนางเกินร้อยจริงๆ ลองไปดูไอจีนุ่นดูจ้า แฮปปี้มากๆ นุ่นเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตคู่ว่า นุ่นกับท็อปนั้นคบกันมาเข้าปีที่ สิบสาม แล้ว ก่อนหน้านั้นพบรักกัน และได้คบหาดูใจกันมา แปด ปี แต่งงานมา ห้า ปีกว่าแล้ว บั้นปลายชีวิตเราก็ได้ตกลงร่วมกันแล้วว่าจะไปอยู่บ้านพักคนชรา เพราะตอนนี้เราถึงวัยที่ต้องพาพ่อแม่ไปหาหมอแล้ว เราคิดว่าถ้าเราวัยเท่านั้นเราคงไม่มีใครพาไป เพราะแบบนั้นเราเลยอยากไปอยู่ในที่ที่มีคนดูแลและเอื้อต่อสุขภาพและความสบายใจของคนชรา เราคิดว่าในวัย ห้าสิบห้า ก็ต้องเริ่มหาบ้านแล้วที่เหมาะกับวัยแล้ว เชื่อว่าตอนนั้นเทคโนโลยีจะช่วยเหลือคนชราได้ดีกว่าตอนนี้ หลายคนคิดว่าการส่งคนชราไปอยู่บ้านพักไม่ใช่ทางออกที่ดี แต่เราเคยศึกษาเรื่องนี้แล้วว่าถ้าคนชรามีการพบปะผู้คน มีคนคุยด้วย มันทำให้สมองตื่นตัว แต่ถ้าอยู่ลำพังสมองจะไม่ได้ใช้งานสามีเราก็เห็นด้วยกับเรา ตอนนี้ก็เริ่มเก็บตังค์แล้ว ชีวิตที่แฮปปี้ของเราจะจบลงที่นั่น เพราะการลากตัวเองไปโรงพยาบาลก็ยากอยู่ ดังนั้นหาที่ที่ใกล้หมอน่าจะดีที่สุด เรียกได้ว่าเป็นการวางแผนชีวิตที่เรียบง่าย สมกับเป็นคุณนุ่นจริงๆค่ะ